ต่อมา ทางด้านสังคมนะฮะก็จะเห็นได้ว่าพุทธศาสนามหายานเนี่ย ได้เข้าถึงบุคคลได้มากกว่าเถรวาท เนื่องจากว่ามีแนวคิดและมีพื้นฐาน ที่ทำให้ทุกคนนี่มีภาวะหรือพุทธภาวะนี่ใกล้กับตนเองพูดง่ายๆก็คือว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ตัวเองมากที่สุดนะครับ พร้อมทั้งที่จะเป็นพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา เนี่ย อันนี้คือคำสอน ที่ มหายานได้วางแบบวางแผนเอาไว้ดังนั้นทุกคนที่เป็น ที่นับถือพุทธศาสนาแบบมหายานจึงได้รับ รู้ หรือ สัมผัส ว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของหมู่คณะและก็เป็นตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของพระโพธิสัตว์และก็ตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพระพุทธเจ้า นะครับ ไม่ว่าจะมีพระพุทธศาสนานี่ในทางด้านการ ทางด้านสังคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่เบตก็ดีที่ญี่ปุ่นก็ดีภูฏานก็ดีในปัจจุบันนี้ มหายานนี่ มีความสง่ามีความเจริญรุ่งเรืองนะมีความก้าวหน้าในประเทศเหล่านี้ ที่กล่าวมาด้วยเหตุผลว่ามีบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียง ได้ประกาศพระศาสนาได้เอาคำสอนได้เอาแนวคิดที่เป็น แนวคิดสมัยใหม่ แนวคิดแบบหัวก้าวหน้า นะที่ ในยุคของพุทธกาลก็มี ในยุคหลังพุทธกาลก็มี ชาวพุทธหนุ่มสาวหัวก้าวหน้าเอาแนวคิดเหล่านั้นนะครับ มาใช้กับยุคปัจจุบันในยุคปัจจุบันเนี่ยคนที่มีอิทธิพลทางด้านจิตวิญญาณในของมหายานเนี่ยมากที่สุดคือ องค์ทะไลดามะ ต้องยอมแล้วครับว่าองค์ทะไลดามะเนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางด้านพระพุทธศาสนาแบบมหายานเป็นอย่างมากเพราะองค์ทรงใช้คำสอนที่เป็นศัพท์สมัยใหม่ สามารถเข้าถึงบุคคลได้มากขึ้นโดยไม่มีกำแพงเรื่องของศาสนามากั้นเลย พระองค์สามารถเข้าไปถึงชุมชนทุกชุมชนเข้าถึงกลุ่มคนได้ทุกกลุ่มคนและคำสอน ที่พระองค์สอนออกไป ก็เป็นคำสอนในเชิงพุทธศาสนาหรือในเชิงของปรัชญา ในสมัยใหม่นะครับ ต่อมา ในส่วนของความผูกพัน ในความผูกพันนี่ก็ ทำให้มีความผูกพันเขาเรียกเว้นช่องว่างระหว่างพระกับโยมมากยิ่งขึ้นนะครับ อิทธิพลของพุทธศาสนา ของมหายานในด้านสังคมนะครับก็สามารถช่วยแก้ไขปัญหา ความทุกข์ด้านปัจเจกบุคคลก็ดีในด้านของสังคมก็ดีนะสามารถที่จะ นำคำสอนของพุทธศาสนามหายานมาปรับปรุง ใช้ในปัจจุบันได้ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงในบทนี้ก็คือเรื่องของมรดกนะของพุทธศาสนาในอินเดีย หลังจากพระเจ้าอโศกมหาราชนะ พระพุทธศาสนาในอินเดียตอนเหนือก็เจริญรุ่งเรืองนะ มากยิ่งขึ้นจนถึงขีดสุดในสมัยของพระเจ้ากนิษกะ แห่งราชวงศ์กุศนะราวปี 621 จนถึง 644 พระองค์ได้รับการขนานว่าเป็นพระเจ้าอโศกสอง เพราะว่าพระองค์เนี่ยสนับสนุนพระพุทธศาสนา สนับสนุนในการสังคายนารวบรวมคำสอนในฝ่ายของมหายานประกาศพระศาสนามากยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งสมณทูตออกไป เผยแผ่นอกชมพูทวีป คุณท่านอาจารย์ บรรจง โสดาดี ได้ให้ทัศนะว่า สืบเนื่องจากการสนับสนุนพระพุทธศาสนาจนมีความมั่นคงและขยายออกนอกประเทศเป็นระลอกที่สอง ในช่วงดังกล่าวนี้พุทธศาสนาได้มีการพัฒนาสู่ความเป็นมหายานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ลัคนานะครับอาจารย์ลัคนาจีระจันทร์ได้ให้ข้อมูลว่า พระพุทธศาสนามหายานเจริญรุ่งเรืองจากอินเดียตอนเหนือและแผ่ขยายเข้าไปสู่พุทธศาสนาสู่อาณาจักร ตอนกลางของอินเดียและก็อย่างต่อเนื่องในพุทธศตวรรษที่ 7หลังจากนั้นพุทธศาสนามหายานก็รุ่งเรืองแทนที่พุทธศาสนาเถรวาทนะครับพัฒนาการแห่งพุทธศาสนามหายาน รุ่งเรืองนี้วัดวาอารามก็มีการเปลี่ยนแปลงไป จากวัดก็พัฒนาไปสู่สถาบันการศึกษา และก็กลายเป็นมหาลัยทางพุทธศาสนาในที่สุด ที่มีความเจริญเติบโต อยู่หลายๆมหาลัยนั่นก็คือมหาลัยนาลันทา มหาลัยวิกรมศิลา มหาลัยวัลลภีมหาลัยสมบุรีและก็มหาลัย ชะคันธละนะครับ ในหนังสือของมหาจุฬาเล่มหนึ่งนะครับจากนาลันทาสู่มหาจุฬามีข้อความหนึ่งว่านาลันทาเป็นศูนย์กลางแห่งการศึกษาที่ใหญ่โตและโดดเด่น เป็นสถาบันที่เปรียบ ที่เป็นอภิปรายเป็นที่ตอบโต้วาทีโดยเฉพาะผู้ถกเถียงทางด้านปัญหา ในคัมภีร์ฝ่ายมหายาน ทุกวันนี้ก็ยังมีการ จัดให้มีการโต้วาทีมีการแปลคาถา มหาลัยวรพีเป็นศูนย์กลาง เป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนา หินยานหรือเถรวาทนะฮะอยู่ทางตะวันตก ได้รับการอุปถัมภ์จากราชวงศ์กษัตริย์ราชวงศ์ มยกะ มหาลัยโอทันตบุรี มหาลัยแห่งนี้ก็มีพระภิกษุประมาณ 10,000 รูปห่างจากนาลันทาเพียงแค่6 ไมล์ มหาลัยวิกรมศิลา อยู่เชิงภูเขา อยู่เชิงเขาชันฝั่งแม่น้ำคงคาแคว้นมคธ มหาลัยโสมบุรีนะครับก็ อยู่ที่จังหวัด บุญตวัฒนะ มหาลัยคัชทะ หรือ มหาลัยชะคันธละ อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนเหนือนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้พุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ สุดท้าย นะมหาลัยที่ ยิ่งใหญ่ทั้ง3มหาลัยเนี่ยก็ได้รับการอุปถัมภ์ จากกษัตริย์ นะฮะ แล้วก็กลายเป็นพุทธศาสนาแบบตันตรยานในที่สุด มหาลัย นาลันทาเนี่ยเป็นมหาลัยที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช นะครับในยุคนั้นเป็นวัด มีวัดเพียงแค่2วัดแล้วก็ มีวิวัฒนาการจากวัดมาเป็นศูนย์การเรียนรู้แหล่งการศึกษาและสุดท้ายก็เป็นมหาลัยนะครับเป็นมหาลัยที่ มีพระเณรนะครับมีพระภิกษุนี่อยู่จำนวนมากนะครับเป็นมหาลัยที่ใหญ่ที่สุดในขณะนั้น มีการรุ่งเรืองมีความเจริญรุ่งเรืองมีการอุปถัมภ์ค้ำชูมีนักปราชญ์มีนักปรัชญา หลายท่านต่อหลายท่าน